วันนี้พาลูกสาวออกงาน Japan Expo ค่ะน่ารักมากเป็นงานคู่ร้องเพลงเต้นๆด้วยกันเลยค่ะ ใช่คือหนูมีเพลงมาร้องอยู่แล้วสองเพลงก็เลยบอกว่าขอมีแดนเซอร์มาด้วยวันนี้
เตรียมท่าเต้นกันอย่างดิบดี อยู่เฉยๆก็น่ารักเธอทำได้ยังไงนะอ่า feel นี้
ซ้อมทันไหมคะซ้อมทันไหมคะ
ซ้อมซ้อมท่อนเดียวค่ะ ได้ได้ท่อนเดียว
เออ
ค่ะ
วันนี้แค่แบบว่าชิมลางขึ้นเวทีกับคุณแม่
โอ้
แต่ว่า
ค่ะ
เออวันงานของเรามีลูกสาวไปแน่
ไม่แน่ใจ อันนี้หนูก็ไม่แน่ใจขึ้นเวทีด้วยกันได้ไหมเอมี่บอนนี่ Love Session อยากไหม อยาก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 ขึ้นอยากขึ้นถ้าขึ้นได้ก็อยากให้ขึ้นด้วยกัน
ๆเป็นไงคะวันนี้ ผลงานของลูกสาว
ได้เป็นที่น่าพอใจค่ะยืนอยู่เป็นเวทีนานมาก ตอนแรกคิดว่าเอ้ยต้องไปเปลี่ยนแพมเพิร์สก่อนหรือเปล่า แต่ว่าไม่เป็นไรยังได้อยู่ยังได้อยู่
เออ อ่ะกับงานแบบ Japan Expo เนาะมีแบบว่าเออเรียกความทรงจำเกี่ยวกับญี่ปุ่นยังไงบ้างคะสำหรับพี่
ค่ะ เยอะมากเลยค่ะ หนูมีไป fan day ที่ญี่ปุ่น แล้วก็แบบได้ไปเที่ยวด้วยตอนนั้นไปโอซาก้าค่ะ แล้วก็แบบ เขาพาไปกินไปช้อปปิ้งหลายอย่างมากค่ะ ชอบชอบอยู่แล้ว ชอบญี่ปุ่นอยู่แล้ว
ก็เรียกว่า enjoy
enjoy enjoy ไปญี่ปุ่นนี่คือแบบดีใจมากอยากอยู่หลาย ๆ วันเลย
อ่ามีแบบว่าที่เที่ยวที่ไหนเป็นพิเศษหรือว่าอาหารที่แบบชอบไปไหน
หนูชอบกินสตรอเบอรี่ค่ะ
อ่า
ใช่เราก็จะไปแบบเน้นแบบไปแบบพวกตลาดปลาตลาดสดอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นไปกับไปกับแม่แม่เขาอีกคนนึงบอนนี่บอนนี่เขาก็ไปตามหาลูกพีชบอนนี่เขาชอบกินลูกพีชส่วนหนูก็ชอบสตรอเบอรี่ก็เลยไปตามหาด้วยกันที่ตลาดค่ะ
ก็เรียกว่าแบบว่าเป็นแบบได้ไปอีกก็คือชอบแน่นอน
ไปได้ทุกเดือนเลยค่ะ
เออ
ทุกเดือนได้เลยเอาเอนี่ไปด้วยเอนี่ยังไม่เคยไป
ใช่ไหมคะ
ไปด้วยหรือเปล่า
เอนี่ยังไม่เคยไปค่ะแต่เอนี่ทำพาสปอร์ตแล้ว
อ่า
สามารถไปด้วยกันได้เลย
เตรียมตัวเตรียมตัว
นี่
แต่ว่าเมื่อกี้เห็นแบบว่าเดินมาโดนแซวเย็นให้ yellow yellow เปิดเลย
ทั้งตั้งแต่ตอนก่อนเข้างานค่ะโอ้ อืมมันห้ามไม่อยู่แล้วสินะ
โอ้
โอ้โหไม่โปไม่โปเป็น
โห
feel bodysuit ชุดว่ายน้ำ one piece one piece ได้ได้ yellow เสรีแล้วตอนนี้ คนชอบเขาก็เลยรู้สึกว่าเออ ก็ก็ได้น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปไหนก็ขอ yellow yellow
ไม่ใช่ว่าแบบแฟนๆชอบเฉยๆคุณเจ้าทางนี้ชือบด้วย
อ ม ใช่ค่ะเอนี่ก็ชอบเอนี่ก็
ชอบใช่ไหมคะเออชอบ
มาก ชอบมาก ชอบมากค่ะ
ข้างหน้ามันปักหรือเปล่า
ชอบมากให้ทำปากจู๋ไหม อ่า เอมี่ชอบเที่ยวญี่ปุ่นไหมลูกถ้าชอบไปทำปักจู
อ่า
ชอบชอบชอบ
ต้องไปต้องไปแฟนมีตที่ญี่ปุ่นแล้ว
ใช่เอมี่ชอบชอบมางานอีซูซูไหมลูกถ้าชอบไปทำปักจู
เออ
ชอบค่ะชอบ ชอบชอบเที่ยวชอบเที่ยว
วันนี้วันนี้ชุดเป็นยังไงบ้างคะชุดน่ารักไหมคะชอบไหมคะ
วันนี้ชอบแม่แม่ไหมคะ
ชอบแม่แม่ไหมคะ
ชอบค่ะทำปักจูใหญ่เลย
ก็ทำแบบนี้ตลอดเวลานะ
ค่ะ
อ่า อ่ะอัปเดตนิดนึงค่ะ
ค่ะ
บัตรโซเอาและแถวข้างนอกด้วย
ใช่ค่ะก็เอมี่บันนี่ Love Session ค่ะก็มีสองวันแล้วตอนนี้เป็นวันที่เจ็ดกับแปดมีนาคมค่ะ
เป็นไงบ้างคะ feedback แบบว่าขนาดนี้โอ้
ดีใจมากค่ะดีใจมากเพราะว่าตอนแรกก็นั่งคิดกันอยู่ว่าเอ้ยวันแรกอะจำนวน สองพันห้าร้อย ที่นั่งก็รู้สึกว่าเยอะสำหรับเรายังไม่เคยเห็นคนเยอะๆขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ามันจะหมดไหมแต่ว่าก็หมดแล้วก็เร็วมากด้วยใช่พี่พี่พี่ถาก็ใจดีเพิ่มรอบให้อีกหนึ่งรอบค่ะ
มีคุยกับน้องไหมคะว่าพอแบบบัตรโซเอาแล้วเพิ่มรอบปุ๊บมีแบบว่า
ใช่คุยคุยค่ะเพราะว่าทำงานอยู่ด้วยกันเมื่อวานแล้วก็แบบนั่งลุ้นกันตั้งแต่สิบโมงว่าแบบเฮ้ยเปิดแล้วเปิดแล้ววันนี้ก็สมัครเลย Thai Ticket บอกว่าวันนี้ดูให้หน่อย Thai Ticket วันนี้สมัครเลยเข้าไปดูว่ามันเต็มหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเต็มแล้ว
ไม่งั้นจะบอกแบบว่าพอโซเอาเร็วขนาดนี้ความพิเศษขนาดนี้แล้วต้องมี ต้องไปด้วยเลยคะ
อ่าต้อง
ซิงเกิล
คือต้องมีอยู่แล้วเขาต้องไปอยู่แล้วงานนี้ไม่ใช่แค่เอมี่วันนี้ที่พิเศษเอมี่อาจจะมีอะไรพิเศษพิเศ
อ่า
ษ หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจอาจจะมีอาจจะมีค่ะถ้าคนคนยิ่งมาเยอะนี่โอ้ยมีแน่นอนมีแน่นอน
อ่า
ซิงเกิลพิเศษเลยเหรอคะโอ้โหโชว์ซิงเกิลพิเศษเลยไหม
เออสามคนสามคน
แบบโชว์เพลงใหม่เลยเหรอ
เอาเพื่อนๆไปด้วยหรือเปล่า
พาเพื่อนๆไปด้วย
เขาบอกไหมหรือยังไง
เออเออ
อะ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 ไรอะเต้นเต้นชาพาเพื่อนไปเต้นไม่แน่อาจจะพาเพื่อนไปด้วยค่ะไม่แน่ไม่แน่
อันนี้อยากลองออก step ไหมคะลองลองแม่แม่ไหมคะ step เนี่ยยังไงดีคะท่าไหนดี
ไม่เพลงเขามีท่าเต้น
มีท่าเต้นด้วย
เขาชอบเขาชอบซักผ้าหรือหนูจะเต้น Baby Three
อันแน่อันแน่ไม่ธรรมดา
อ่าไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ตอนนี้ซักผ้าขาวเลย ผ้าขาว แล้ว
Baby Three Baby Three ค่ะ
อันนี้อยากจะ spoil guest ไหมคะ spoil guest ไหมคะ
spoil guest หนูรู้ไหมลูก
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้เอ็นนี่พูดไม่ได้เอ็นนี่ยังพูดไม่ได้ไม่รู้
แต่ว่าบอกใบ้ ยายได้นะคะบอกใบ้ได้
เออลองบอกได้ไหม
เฮ้ยตัวเองตัวหนูเอง หนูเองเหรอ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่หารอันนี้แบบไม่หาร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 
ไม่หาด้วยไม่หาด้วย
ไม่หารไม่หาร
ไม่หาด้วยไม่หาด้วยเออ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะแบบว่าพอเกิดไปก่อนอ่ะมีสองตอนนี้เป็นสาม
ดีมากค่ะ
ต้องดูแลมากขึ้นยังไงบ้างไหมคะ
ไม่เลยค่ะเขามา entertain หนูต่างหากเขาชอบชอบเล่นด้วยกันมากเหมือนแบบวันนี้ไอ้นี่มาไหมไอ้นี่มาไหมอะไรอย่างเงี้ยดีใจที่จะได้เจอแล้วเราก็คุยกันตลอดแชทคุยกันว่าเอ้ยจะมาอยากคิดถึงกันไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คิดถึงกันไหมเนี่ย
เอ
คิดถึงก็คุยคุยกันอยู่ตลอดคุยกันอยู่ตลอด
อ คนไหนแบบโซนกับรันคะเอ็นนี่กับบอนนี่ค่ะ
คนไหนซนกว่ากัน
ใช่
เอนี่หรือบอนนี่
โอ้ใครคะ
อยู่ด้วยกันแล้วซนทั้งคู่เลยค่ะใช่คือเขาชอบเล่นกันมากเอนี่กับบอนนี่ชอบเล่นกันชอบแบบเหมือนกันมากการกระทำ
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ไหมคะ
บอนนี่ชอบบอนนี่ชอบเอาของกินมาแกล้งแกล้ง
อ่า
ค่ะใช่เขาชอบกินช็อกโกแลตเขาชอบกินช็อกโกแลตใช่ เออเออค่ะเออเอยอะไรอะไร พุงพุง
อ๋อ
อ๋อตีพุงตีพุง
ยังยังบอกอยู่กินได้อีกเยอะใช่ไหมคะลูกอ่า
อ่ะ ยังหอมอยู่กินได้อีกเยอะโอเค
enjoy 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 อ่า
โอเค ค่ะ โอ้ยน่ารัก
อ่ะเลยเดิน
เนี่ยขอแก๊ปก่อน
แอบนิดนึงเลยเดินแห่งความรักแล้วด้วยมีแบบความพิเศษอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ค่ะ เดือนแห่งความรักเหรอคะอืมเดือนนี้เหรอเดือนแห่งความรักทำอะไรดีล่ะ ทำอะไรดี ฮะเขิน
เกินเหรอคะ
ทำอะไรดี เอ๊ะ ขอคุกเข่าเลยเหรอ
เออ
คุกเข่าเลยเหรอ
คุณทีเหรอ
คุกเข่าแบบคุณที
อ๋อ
อ๋อ
เปิดสวรรค์ได้เลยตรงนี้
อันนี้อันนี้ก็คือแสดงความรักใช่ไหมคะลูก
แสดงความรักเดือนเดือนนี้ก็ทำงานรัวๆค่ะวันวันวันวาเลนไทน์ก็ทำงานเหมือนกัน
งาน
ใช่ถือ
ก็คือมีความรักได้ทุกวัน
มีความรักได้ทุกวันเลย
อ่าอ่ะไหนๆค่ะเราเปิดสองวันแล้วแบบว่าคนให้แฟนติดตามเลยค่ะว่าวันนั้นจะต้องเตรียมตัวยังไงไปเจอกับเอ็นนี่เอ็นนี่บอนนี่ด้วยแล้วก็เอ็นนี่ด้วย
ครับ อ่า เตรียมตัวยังไงเหรอคะก็วันที่เจ็ดกับแปดมีนานะคะก็อยากให้ทุกคน ไม่ต้องเตรียมอะไรเลยเตรียมตัวมานั่งดูพวกเรานะคะที่จะแบบ เตรียมแต่งหน้าเหรอ
เราต้องสวยๆแล้ว
อ๋อต้องแต่งหน้าด้วยต้องแต่งหน้าอะถ้าใครอยากจะแบบเออมี light stick ก็เอามาชูๆช่วยพวกเราที่ยืนอยู่บนเวทีแล้วกันค่ะเพราะว่ารู้สึกได้เลยว่าเวลาอยู่บนเวทีอ่ะ มัน ดูไม่ออกเลยว่าทุกคนอ่ะรู้สึกยังไงอยู่แสงมันแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้ทุกคนแบบขยับไปกับพวกเราละกันค่ะแล้วก็ถ้ามี light stick ก็ฝากช่วยชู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 ไปกับพวกเราด้วยให้เราชื่นใจคนอยู่บนเวทีจะได้แบบอ๋อโอเคทุกคนสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องเตรียมหูเครื่องทอง
ต้องเตรียมหูเคลือบทองไหม ก็จริงๆก็มีเพลงที่หูเคลือบทองหลายเพลงอยู่
อ่า
ค่ะก็ เรียกได้ว่าจัดเต็มจัดเต็มเป็นเพลงที่แบบว่าอุ้ย ได้ร้องจริงหรออะไรเงี้ยก็มีก็มี
ว้ายขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะใช่
เรื่องว่าส่งพลังเสียง
อาจจะไม่ได้พลังเสียงมากแต่ว่าเป็นเพลงที่ทุกคนอาจจะคาดไม่ถึงอะไรเลยค่ะเพราะเราตั้งใจว่าเราอยากทำอะไรที่ทุกคนแบบอาจจะยังไม่เคยเห็นพวกเราให้มันดูใหม่ๆไปเลยอะไร
เลือกเพลงของเราแล้ว
เลือกเพลงเรียบร้อยแล้ว
เพลงเพลงเพลงแบบว่าเพลงแบบคนช้าที่แบบ
อ่าถ้าถามหนูเดี๋ยวหนูก็จะหลุดสิคะ วันนี้ไม่มีคนมาคุมด้วย
มีมีคนหาด้วยมีคนหาด้วย
คนนี้ก็คุมไม่ได้ด้วย
ไม่หาไม่หา
มีคนหาด้วยไม่เป็นไร
คนนี้ไม่คนนี้ไม่หาไม่หามีเพลงมีทั้งเพลงไทยและเพลงสากลค่ะสากลชาติไหนก็ไม่แน่ใจแล้วเดี๋ยว
แต่ว่านอกจากว่าเราแล้วมีเพลงเต้น
มีเพลงเต้นไหมเหรอคะ ก็
ที่เก็บเต้นแล้วนะ
มันก็ต้องมีต้องมีกันบ้างต้องมีกันบ้างค่ะเพราะว่าบอนนี่เขาชอบเต้น
อ่า
บอนนี่เขาเต้นทีไรนี่โอ้โห ทำลายสนั่นเลย
แต่เอมมี่ไม่ปล่อยให้วันนี้เต้นคนเดียว
อุ้ยพี่หลอกถามเก่งมากเลยอ่ะจริง
ก็ไปเรื่อย
ไม่นะไม่นะ
จริง ก็ ถ้าเต้นด้วยก็อยากเต้นด้วยเพราะว่า หนูรู้สึกว่าการที่ถ้าหนูไปเต้นคนเดียวอ่ะหนูอาจจะไม่กล้าแต่ถ้ามีบอนนี่อยู่ด้วยหนูอาจจะ กล้าเต้นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเขาเต้นหนูก็อยากเต้นด้วย
นี่ถามคำถาม basic มากคำถามที่ ว่าทำปกติ
<laughs> จริงเหรอโอเคได้เลย
แล้วแบบแล้วแล้วอย่างนี้คือแบบวันที่เขามีแบบบอกไหมคะว่าการที่เราจะสนิทกับร่างกายเยอะๆต้องทำยังไงอะไรเป็นเคล็ดลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่วันนี้เขาบอกเลยว่าเอ้ยเพลงเต้นน่ะหนูได้อยู่แล้วพี่มีได้เปล่าอะไรอย่างงี้หนูก็บอกว่าโอเคถ้าวันนี้เต้นพี่ก็เต้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่าแต่ไม่ได้ให้แน่นอน
ก็ก็มีหลายรสชาติมีหลายรสชาติมากๆค่ะแต่ส่วนใหญ่ก็จะตรงตามธีมของคอนเสิร์ตเลยก็คือ Love Session เนาะก็จะเป็น feel แบบ ฟังกันเรื่อยๆสบายๆอะไรอย่างงี้อ้าวไม่ดีดกีตาร์ด้วยเหรอ
ว้า
อ่ะก็ไม่แน่ก็ไม่แน่อาจจะมีดีดกีตาร์
ว
ใหม่
ด้วย
ตั้งตัวใหม่แล้ว
อาจจะมีอาจจะมี อาจจะมีกีตาร์ตัวโปรดมาบนเวทีก็ไม่แน่ก็ไม่แน่ เอ้ยอะไรอะไร อะไร เขินเขินเขิน ก็ไม่แน่ค่ะก็ไม่แน่ก็ไม่แน่
ได้ฟังกีตาร์หรือยังคะได้ฟังหรือยังเอ่ยได้แบบ
ยังเลยหนูหนูเก็บไปฝันเลยว่าเฮ้ยวันนี้ไม่ไม่ไม่เล่น วันนี้เอากีตาร์ไปแล้วไม่เล่นเลยเก็บไปฝันตื่นมานึกว่าเรื่องจริง
อ่าแต่ว่าเขาเล่น
เขาเขาก็บอกว่าเขาเล่นอยู่อะไรอย่างงี้ค่ะก็บอกเขาว่าเออถ้าแบบคอนเสิร์ตมีเพลงนี้อยากเอามาเล่นก็เอามาเล่นได้นะ
มี request แล้ว
คือเขาเป็นคนพูดเองว่าอยากอยากเอาขึ้นคอนเสิร์ตแต่ว่าไม่แน่ใจว่าแบบว่ามันจะเหมาะกับการขึ้นคอนเสิร์ตไหมตัวนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่มันเป็นกีตาร์คลาสสิกด้วย
จริงๆมี request ส่วนตัวไหมคะว่าอยากแบบว่าฟังเพลงโนกีตาร์กับเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีค่ะเพราะว่าหนูเชื่อ taste เพลงบันนี่อยู่แล้วเขาเขาเลือกเพลงได้ดีอยู่แล้วเท่าที่เห็นใน list อะไรเงี้ยเพลงที่เขาเลือกมาก็เป็นเพลงที่หนูทั้งอยากร้องด้วยแล้วก็อยากฟังด้วยอยู่แล้ว ใช่
แล้วแล้วแล้วเขามี request ไหมคะว่าอยากฟังพี่ร้องเพลงอะไร
เขาก็มี request บ้างว่าอยากให้หนูทำอะไรแต่ว่า
ตามใจไหม
ถ้าหนูทำได้หนูก็จะทำเพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยอยากทำเหมือนกันอยากทำ
เออค่ะ
ได้ได้ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะทุกคนเอมี่บอนนี่ Love Session นะคะ live streaming ยังซื้อบัตรได้ยาวๆ ไปจนถึงวันคอนเสิร์ตเลยค่ะ ก็ไปดูเอมี่บอนนี่แล้วก็ guest นะคะ แล้วก็อาจจะมีน้องเอนี่ด้วย ก็ฝากทุกคนด้วยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ